สำหรับใครที่กำลังมองหาผู้รับเหมาก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างบ้านทั้งหลังนะครับงานออกแบบต่อเติมรีโนเวทบ้านบางส่วน แล้วกังวลใจว่าเอ๊ะเราจะไปหาผู้รับเหมาที่มีคุณสมบัติตรงตามที่เราต้องการได้จากที่ไหน รวมถึงผู้รับเหมาจะทิ้งงานหรือไม่ วันนี้ผมมีบริการดีๆจาก Beaverman มาแนะนำ บริการจาก Beaverman นะครับก็จะเป็นระบบในการค้นหาผู้รับเหมาก่อสร้างแบบครบวงจร ซึ่งในทางระบบนั้นเขาก็มีการคัดกรองผู้รับเหมาที่ผ่านเกณฑ์ตามมาตรฐานเนี่ยมากกว่า ร้อย ราย ให้เราได้เลือกสรรนะครับในการที่จะใช้ในงานก่อสร้างบ้านหรือว่างานออกแบบบ้านต่างๆนะครับ โดยการที่เราใช้บริการจากทาง Beaverman เนี่ยก็เปรียบเสมือนเราจ้างที่ปรึกษาดีๆเลยนะครับในการที่จะทำให้งานของเรานั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ โดยเราสามารถที่จะนำแบบที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยเข้าทำการประกวดราคาแบบออนไลน์หรือว่าการประมูลราคาแบบออนไลน์ได้เลย โดยคัดเลือกจากผู้รับเหมาที่มีคุณสมบัติตรงตามที่เราต้องการในราคาตามมาตรฐาน รวมถึงในระหว่างการทำงานเนี่ยทาง Beaverman เองก็จะมีเจ้าหน้าที่ในการตรวจสอบคุณภาพทุกขั้นตอน และบริการที่ผมชอบมากที่สุดนะครับก็คือบริการในการตรวจสอบเรื่องของงวดงาน และการเบิกจ่ายเงินสำหรับผู้รับเหมา และก็เจ้าของบ้านนั่นเอง อันนี้เป็นการป้องกันนะครับไม่ให้ผู้รับเหมานั้นทิ้งงานนั่นเองครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจก็สามารถที่จะเข้าไปดูบริการต่างๆของ Beaverman ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกแบบบ้านตั้งแต่เริ่มต้น งานตกแต่งภายนอกภายใน งานก่อสร้างบ้านทั้งหลังหรือว่างานรีโนเวท อันนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปปรึกษาพูดคุยได้เลยนะครับ แถมเขายังมีบริการประเมินราคาเบื้องต้น เพื่อดูว่าเรามีงบประมาณประมาณเท่าไหร่ในการทำเราจะได้รู้ว่าเราต้องเตรียมเงินเตรียม budget เท่าไหร่ ที่จะใช้ในการออกแบบหรือว่าก่อสร้างนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปดูเบื้องต้นได้ เช่น ถ้าเป็นงานออกแบบบ้าน อันนี้ก็จะบอกเลยว่าเป็นงานออกแบบทั้งงานโครงสร้างงานสถาปัตย์และงานระบบ พื้นที่ผมใส่ไปที่สองร้อย ตารางเมตรนะครับ ก็อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อตารางเมตรในการออกแบบนะครับ รวมกันก็คือค่าออกแบบอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น อันนี้เป็นราคาเบื้องต้นนะครับ เวลาเราใช้บริการจริงเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกผู้รับเหมาพวกแบบจากระบบ Beaverman ได้นั่นเองนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กันที่บูธ Beaverman นะครับ ก็เป็นผู้ช่วยเนาะในการที่เราจะหาผู้รับเหมาในการทำบ้านนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวรบกวนขอแนะนำผลิตภัณฑ์นิดนึงว่ามันเกี่ยวกับอะไรอ่า
ได้ค่ะก็ Beaverman นะคะเราเป็นแพลตฟอร์มค้นหาผู้รับเหมาค่ะอ่าในการที่จะช่วยให้ลูกค้าค่ะอ่าไม่โดนเรื่องของการโดนทิ้งงานเทงานนะคะก็เบื้องต้นเนี่ยในเรื่องของการระบบจ่ายเงินสัญญาต่างๆก็
อืม
Beaverman ก็จะเป็นคนรับผิดชอบแทนลูกค้าทั้งหมดเลยใช่ก็จะช่วยเหลือลูกค้าในเรื่องของการทำสัญญาต่างๆนะคะแล้วก็ช่วยเหลือในเรื่องของการคัดกรองผู้รับเหมาที่อยู่ในระบบของเราด้วยส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราไปหาผู้รับเหมาข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือเรื่องของการโดนทิ้งงานเทงานค่อนข้างสูงมากๆนะคะ แล้วก็ทางผู้รับเหมาเองก็กลัวเหมือนกันที่จะไม่ได้เงินจากทางลูกค้าค่ะพอมี Beaverman เข้ามาเป็นตัวกลางช่วยเหลือทางลูกค้าแล้วก็ผู้รับเหมาเนี่ยค่ะก็จะทำให้การก่อสร้างอะค่ะราบรื่นมากยิ่งขึ้นค่ะประมาณนี้
อื
ใช่
ก็แสดงว่าเป็นตัวช่วยหาผู้รับเหมาเพราะปกติเนี่ยผมไม่ต้องเดินไปหาเองค้นหาเอง
ใช่
แต่ไม่แน่ใจว่าผู้รับเหมารายนั้นเนี่ยโอเคกับเราไหมทิ้งงานเราไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้คือ Beaverman จะเป็นตัวกลางในการจัดการให้ ถ้าอย่างนี้เปรียบเสมือนกับ Beaverman เนี่ยเป็น consult ให้กับผู้เจ้าของบ้านเลยไหมครับ
คล้ายๆค่ะก็อย่างผู้รับเหมาที่เข้ามาอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีการคัดกรองในเรื่องของประวัติอาชญากรรม
อืม
เรื่องของผลงานต่างๆมูลค่างานต่างๆเงี้ยค่ะก็จะคัดให้ลูกค้าทั้งหมดเลย
อ๋อ อ๋อ
ใช่บางทีเนี่ยอ่าลูกค้าส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีความรู้ในเรื่องของการก่อสร้างบ้านสักเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ของทาง Beaverman เนี่ยก็จะมีในเรื่องของการมีวิศวกรเข้าไปตรวจทุกงวดงานกับลูกค้าด้วยก็จะคอยให้คำแนะนำต่างๆตั้งแต่กระบวนการเข้าไปสำรวจเลยแล้วก็ถ้าสมมติมีการตกลงทำสัญญากันอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็จะมีในเรื่องของวิศวกรในการเข้าไปตรวจให้กับลูกค้าด้วย ลูกค้าก็จะได้คำแนะนำต่างๆจากวิศวกรของเราในส่วนนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไร
อืม โอเคก็แสดงว่าถ้าผมเริ่มต้นเอ่อยังไม่มีแบบเลยทำได้ไหม
ทำได้ค่ะ
มีบริการเพิ่มเติมไหมครับอย่างเช่นออกแบบบ้าน
ได้ค่ะก็ อ่าอย่าง Beaverman เรารับตั้งแต่ออกแบบต่อเติมปรับปรุงสร้างใหม่ทำทุกอย่างค่ะใช่
อ๋อ
ในส่วนของบริการซ่อมแซมก็ประมาณห้าหมื่นบาทขึ้นไปก็รับทั้งหมดเลยค่ะ
เอ่อรวมทั้งค่าแบบค่าของค่าแรงเนาะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่
ห้าหมื่นบาทขึ้นไปก็รับแล้ว อ๋อก็แสดงว่าถ้าผมอ่ามีที่ดินอยู่แล้วแล้วก็ต้องการจะหาผู้รับเหมาในการต่อเติมหรือว่าสร้างบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ก็มาปรึกษา Beaverman ได้
ได้เลยค่ะ
ก็หรือถ้ามีแบบแล้วก็คือเข้ามาอย่างเช่นมี บี โอ คิว แล้วมีประมาณราคาแล้วก็เอามาบิด
ใช่ ก็มาหาผู้รับเหมาก่อสร้างได้ค่ะ
อ๋อตอนนี้มีผู้รับเหมาอยู่ในมือประมาณกี่รายครับ
ใช่ อ่าตอนนี้ใน ไอแพลตฟอร์มของเราก็จะมีผู้รับเหมาในระบบประมาณ สองร้อยรายนะคะ ก็จะมีเปิดอยู่ที่อ่าในโซนของภาคเหนือด้วยค่ะ
โอ้
อยู่ที่พิษณุโลก ก็จะดูแลส่วนของภาคเหนือทั้งหมดใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ในเรื่องของผู้รับเหมาที่เราคัดเลือกเข้ามาเนี่ยค่ะ ก็จะมีหลากหลาย เอ่อความเชี่ยวชาญหลากหลายอะค่ะ ก็จะได้ตอบโจทย์กับลูกค้าที่ต้องการงานในแต่ละส่วนมากเหมือนกัน
อืม โอเค
ใช่
ก็คือบ้านทั้งหลังก็ได้ต่อเติมก็ได้ค่ราวนี้โดยปกติแล้วนะครับสิ่งที่ผมกังวลก็คือในฐานะเจ้าของบ้านเนี่ยก็คือเรื่องของเวลาที่เราบิดไปแล้วผู้รับเหมาเนี่ยจะแบ่งซอยงวดงาน
ใช
งวดแรกเนี่ยเขามักจะขอเงินมัดจำคราวนี้ถ้าใช้บริการกับทาง Beaverman เนี่ยเงินค่ามัดจำเนี่ยผมจะต้องจ่ายลักษณะไหนบ้าง
อ๋อ โอเคค่ะในในการจ่ายเงินของ Beaverman เราจะใช้ระบบที่เรียกว่า escrow account นะคะ escrow account เนี่ยอ่าจะเป็นการที่ลูกค้าค่ะจ่ายเงินมาไว้ที่ Beaverman ก่อนต้นงวด
อืม
อ่าอย่างเช่นงวดแรก หนึ่งหมื่น บาท ก็จ่ายมาไว้ที่ Beaverman ก่อนก่อนที่ผู้รับเหมาจะเข้าไปเริ่ม
อ๋อ
อ่าแล้วหลังจากนั้นผู้รับเหมาก็จะเข้าไปทำงานให้กับลูกค้าค่ะ หลังจากนั้นงวดแรกเสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บหมดแล้วเนี่ยอ่าลูกลูกค้าเนี่ยก็เป็นคนอนุมัติจ่ายเงินให้กับผู้รับเหมา ทาง Beaverman ทำหน้าที่ในการจ่ายเงินให้ผู้รับเหมาเองค่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็จะแก้ไขปัญหาตรงที่ลูกค้าก็กลัวที่จะไม่เห็นงานอ่าแล้วผู้รับเหมาก็จะกังวลที่แบบเอ้ยถ้าผมทำงานเสร็จไปแล้ว ลูกค้าจะจ่ายเงินผมหรือเปล่า
ไม่จ่ายเงิน
ใช่ ทั้งสองก็จะมีความแบบว่าที่สบายใจมากขึ้นในการที่จะได้รับเงินหรือว่าจ่ายเงินอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ โอเคก็แสดงว่าอย่างเช่นการซอยงวดงานอะไรอย่างนี้ก็สามารถปรึกษาได้เนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เอ่อโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเบิกงวดงานมาปุ๊บให้ผู้รับเหมาเนี่ยทางนี้ก็จะดูแลทั้งหมดคราวนี้ในกรณีที่
ใช่
เรื่องของเวลาที่มีปัญหาขึ้นมาครับ เห็นบอกว่ามีวิศวกรเนี่ยคอยดูให้ในแต่ละงวดงานด้วยเข้ามาเช็คหน้างาน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะที่จริงอ่าในส่วนของพนักงาน Beaverman เองคนที่เป็นเซลล์ดูแลลูกค้าโดยเฉพาะเนี่ยก็จะประสานงานให้ลูกค้าทั้งหมดเลย ส่วนในด้านของผู้รับเหมาก็จะมีเอ่อวิศวกรของ Beaverman นะคะที่ช่วยควบคุมในเรื่องของการทำงานอย่างเช่น แผนการดำเนินงานเราก็จะคอยดูว่ามันจะเสร็จสิ้นตรงกับตามแผนหรือเปล่า ก็จะคอยดูให้ตั้งแต่ต้นยันจบเลยค่ะใช่แล้วก็ทุกๆงวดงานนะคะก็จะมีวิศวกรของ
โอเค
Beaverman เข้าไปตรวจพร้อมกับลูกค้าด้วย ใช่ค่ะ
อ๋อก่อนรับแต่ละงวด แล้วงี้ค่าใช้จ่ายนะครับ
ใช่
ในฐานะเจ้าของบ้านเนี่ย ค่าใช้จ่ายทาง Beaverman เนี่ยคิดอย่างไรหรือว่าไม่ได้ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง
เอ่อถ้าสมมติว่าเป็นทางลูกค้าเราจะไม่ได้มีคิดค่าบริการอะไรจากทางลูกค้าเลยค่ะอย่างเช่นแอปพลิเคชันหรือว่าไลน์หรือว่าเข้ามาสอบถามเรื่องของราคาประเมินอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เป็นค่าบริการฟรีทั้งหมด
อ่า อืม อ๋อ
ใช่แต่ถ้าสมมุติว่าเอ่อของเราจะมีการเก็บค่าการตลาดกับทางผู้รับเหมา ใช่คล้ายๆกับ Shopee ที่เวลามีใครมาลง
อ๋อ โอเค ครับ
ของเนี้ยค่ะก็จะมีการคิดค่าบริการ การตลาดสำหรับผู้ที่มาหางานในของเราใช่
อืม อืม โอเค แล้วก็สิ่งที่เจ้าของบ้านได้ก็คือเรื่องของความสบายใจละคราวนี้ก็คือได้ผู้รับเหมาที่การันตีมาอยู่แล้วแหละระดับหนึ่งที่อยู่ในพอร์ตทั้งหมดเนาะแล้วก็ดูแลเรื่องของเงินที่จะจ่ายผู้รับเหมา
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ดูแลเรื่องของงานจนจบนะครับ
ใช่ ใช่
ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะเข้ามาที่เว็บไซต์ก็ได้นะครับ
ใช่ ค่ะถูกต้องหรือว่าจะ add ไลน์มาก็ได้แล้วเดี๋ยวอาจจะมีแอปพลิเคชันค่ะของ Beaverman โดยเฉพาะเลยก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยสะดวกสบายในการเรื่องแบบว่าบางท่านเนี่ยเวลาจะทำงานก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเหตุจำเป็นที่จะต้องไปต่างจังหวัดหรือว่าไปต่างประเทศจะไม่ได้ดูอยู่ดูหน้างานตลอดเวลาทางแอปพลิเคชันของ
อ๋อ
Beaverman เราจะมีการติดตามผู้รับเหมาเป็นแบบ
อืม
real time เลยอย่างเช่นผู้รับเหมาจะมีการเช็คอินว่าวันนี้เข้าไปกี่โมงวันนี้ทำอะไรบ้าง
อ๋อ โอเค
วันนี้ออกงานกี่โมง แล้วก็จะสรุปให้กับลูกค้าผ่านแอปพลิเคชัน ลูกค้าสามารถเช็ครายละเอียด
อืม
real time ได้ทางแอปพลิเคชันเลย จะมีรูปภาพเรื่องของรายละเอียดงานต่างๆให้กับลูกค้าทางทั้งหมด
อืม
ใช่
โอเค ตอนนี้ก็ประมาณเปิดมาสองปีแล้วเนาะ
เปิดมาสองปีแล้วค่ะ ในเรื่องของสถิติการโดนทิ้งงานตอนนี้ก็เป็นศูนย์ราย
โอเค อ๋อ
<laughs> ไม่มีการโดนทิ้งงานค่ะ
โอ้ยแจ๋วมากเลยตอนนี้ประมาณโปรไฟล์ที่ทำไปแล้วเนี่ยประมาณสักกี่กี่กี่งานนะครับ
โอ้ น่าจะประมาณร้อยกว่าราย
ร้อยกว่าแล้วเนอะร้อยกว่า
ร้อยกว่างานได้แล้วค่ะ แล้วก็มีงานที่แบบใหญ่มากๆก็จะเป็นเรื่องของสิบสิบล้านขึ้นไป
อ๋อ
ในเรื่องของการสร้างโรงงานหรือว่าอาคารพาณิชย์ต่างๆใช่
โอเค อ๋อ แต่ต่ำสุดในเริ่มที่ห้าหมื่น อันนี้เอ่อเฉพาะค่าแรงไหมหรือว่าต้องค่าของบวกค่าแรงปกติ
แล้วแต่ลูกค้าค่ะ บางท่านเนี่ยก็จะมีของอยู่แล้ว
โอ้
ต้องการจะมาหาอ่าผู้รับเหมาที่คิดแค่ค่าแรงอย่างเดียวแต่บางท่านก็จะคิดคิดทั้งค่าแรงทั้งค่าของใช่ลูกค้าสามารถเลือกได้หรือพูดคุยกับผู้รับเหมาได้ทั้งหมดเลย
อืม อืม โอ้เจ๋งมากเลยอืม
ไม่ได้มีจำกัดว่าทางเราจะ ไม่รับแบบนี้ไม่รับแบบนี้อย่างเงี้ยสามารถมาพูดคุยกันก่อนได้ค่ะใช่
อ๋อ แล้วเห็นบอกว่าอันนี้จริงๆแล้วคืออยู่ในเครือของบริษัทซีคอนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเราเป็นบริษัทลูกในเครือของซีคอนค่ะเพิ่งก่อตั้งมาเมื่อสองปีที่แล้วสาเหตุที่ก่อตั้งมาตอนแรกไม่ได้
อืม อืม
อ่าทางบริษัทซีคอนเนี่ยเขามีการสร้างบ้านอยู่แล้วค่ะ ทีนี้อ่าเวลาลูกค้าสร้างบ้านเนี่ยเขาต้องการต่อเติมอ่าใช่ไหมคะ
ต่อเติม อืม อ่าต่อเติมเลยใช่เลย
ทีนี้อ่าพอลูกค้าเก่าของซีคอนต้องการต่อเติมต้องการปรับปรุงบ้านนะคะทางบริษัทซีคอนเขาก็เลยเห็นความจำเป็นว่า ถ้าเรามีบริษัทลูกที่สามารถต่อเติมไปในตัวได้เลย ลูกค้าเก่าก็จะสามารถมาใช้บริการในตรงนี้ได้ด้วย
อืมโอเคคราวนี้ทางทางเพจผมเนี่ยมันก็จะมีทั้งเจ้าของ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็มีทั้งผู้รับเหมาด้วยถ้าผู้รับเหมาด้วยเนี่ยที่เขาสนใจอยากจะเข้าสู่ระบบเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สามารถที่จะสมัครเข้าไปร่วมงานด้วยได้หรือไม่
ได้เลยค่ะ สามารถที่จะเข้ามาเป็น partner แล้วกันนะคะ
อ๋อ
ในบริษัทของใน Beaverman นะคะ สามารถ add ไลน์หรือว่าทักมาใน Facebook ก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมีแอดมินที่ดูแลผู้รับเหมาโดยเฉพาะอะค่ะ ในการส่งข้อมูลให้ทั้งหมดเลย
โอเคก็สบายใจทั้งผู้รับเหมาเองก็ได้งานเนาะแล้วเจ้าของบ้านเองก็ได้งานที่มีคุณภาพนะครับมีคนการันตีแล้วคอยตรวจงานให้
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะถูกต้อง ใช่ค่ะ
คราวนี้ก็หมดปัญหาแล้วนะครับเรื่องของการที่ช่างทิ้งงานเนาะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณ Beaverman นะครับโอเคขอบคุณครับถ้าใครสนใจก็สามารถที่
ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
add ไลน์ถึงได้นะ ก็สามารถที่จะเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับที่เว็บไซต์ beaverman dot com รวมถึงช่องทางการติดต่ออื่นไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ นะครับแล้วก็สายด่วน หนึ่งสามเก้าหนึ่ง นะครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าบริการนี้เนี่ยจะเป็นบริการที่ตอบโจทย์ คุณผู้ชมในการค้นหาช่าง ค้นหาผู้รับเหมาที่มีคุณสมบัติตรงตามความต้องการ และที่สำคัญนะครับสบายใจไร้กังวลเรื่องของผู้รับเหมาทิ้งงานได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ